อ๋อมีลาเลซอนใช่ไหมโอเคอ่าเริ่มเลย
ใช่ เนี่ย อันเนี้ย
อ่าอีกทีดิอ่ะเสียงมีเสียงลาเสียงเลเสียงซอนแล้ว
ตอนนี้ยังสอนแค่เสียงมีอยู่
เหรอแล้วลองเสียงอื่นดูสิแล้วจับจับให้พ่อดูเต็มเต็มสิ
นี่
จับไงบ้างเอาหนุนไหล่ยังไงบ้าง
ให้พ่อเนี่ย เนี่ย
ไหนครับ
เนี่ย
โอเคอ่าแล้วตรงไหนอีก อ่าไหนสีให้พ่อดูสิโอเคดีมาก
เนี่ย จับยากมากเลยนะ
โอ้ แต่พวกนั้นก็ทำได้แล้วนี่อ่าไหนเราเอาใส่ตรงไหล่สิตรงคอสิ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกแบบนี้ ห้าหก
โอเคแค่เนี้ยเหรอมันเนี้ยเหรออ๋อแล้วมีโน้ตตัวอื่นอีกไหม แล้วเอานิ้วจับตรงนั้นยัง
มี ฮะ
เอานิ้วจับบ้างยัง
รู้จับแล้ว
ตรงนั้นอะตรงคออะ เออจับบ้างยังอันไหนทำให้ดูดิ
จับแล้ว
เอานิ้วจับตรงเสียงอื่นดูสิจับตรงเนี้ยมีไหมตรงเนี้ยมีไหม
จับจับแบบนี้ ไม่มี
ยังไม่ได้ทำอ่านไหนขออีกทีสิ
โอเค จับยากมาก
เออไม่เป็นไรครับ
แต่แต่
เดี๋ยวว่าง่าย
แต่ที่บิ๊ก บิ๊กสิจะจะได้ว่าจับไหนเนี่ยพอเนี่ย
อ๋อเหรอ
เนี่ยแล้วก็จะก็จะ
อ๋อ
จับแบบนี้สี
อ๋อ
จับ
โอเคอ่ะลองดู
จับง่ายจับง่าย โอเค จับแบบนี้แหละ
โอเคสตาร์ทไม่เอา
โห เสียงมันก็เหมือนเดิมนั่นแหละ
อ๋อเหรอ